สวัสดีครับทุกคน Hello everyone, welcome to NoteEnglish Channel. วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับ ถ้าเราอยากพูดเป็นภาษาไทยว่าเสียงเบาๆหน่อยนะครับ เราจะพูดเป็นภาษาอังกฤษได้ยังไงบ้าง โอเคนะครับผมก็เฉลยนะครับคำนี้เลยครับ Keep it down นะครับผม ถ้าเราออกเสียงเร็วๆก็จะเป็น keep it down นะครับผม โดยผมก็เอาตัวอย่างจากซีรีส์มาให้เพื่อนๆทุกคนนะครับได้ดูกัน โอเคครับ งั้นเราไปดูเลยดีกว่าครับ
Joey, please.
Sorry. Oh, right, of course.
Nathaniel, keep it down. Some of us are trying to regain our strength.
Your dad's brunch is today.
ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้กับช่อง NoteEnglish ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ